สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 19 มกราคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ งวดที่แล้วเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ให้ 7 มานะครับ เลขออกครับ 779 นะครับผมเนาะ แล้วก็ชุดจับคู่ให้นะครับ นี่ครับ บนวิ่ง 8 ไม่มานะครับ ล่างวิ่ง 2 เลขออก 23 เข้าเลขวิ่งนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ งวดนี้นะครับ เพิ่นส่งแนวทางมาให้แล้วครับผม ก่อนอื่นครับ พา FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มาดูแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาก่อนดีกว่าครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ งวดที่แล้วให้มาครับ เลขวิ่งครับ บนวิ่ง 7 ออก 779 ครับ ล่างวิ่งที่ 3 ครับ ออก 23 นะครับ เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ชุดจับคู่ให้ครับ งวดที่แล้วครับ ให้ 679 ครับ เลขออก 779 ครับผม นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นถูก 79 ครับผม 300,000 กว่าครับผมเนาะ นี่ครับผม ก็ดีใจนำเพิ่นครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณครับผม เจ้าของข้อมูลนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลา หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลานะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ครับ เลขวิ่งสงขลาครับ บนวิ่งที่ 0 ครับ ล่างวิ่งที่ 9 นะครับ บนวิ่งที่ 0 ครับ ล่างวิ่งที่ 9 นะครับ ชุดจับคู่ให้นะครับ ชุดจับคู่ให้บนให้มาครับ 705 ครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ 70 05 แล้วก็ 75 นะครับ ล่าง 93 เม็ดเดียวเน้นๆ นะครับ ล่าง 93 เม็ดเดียวเน้นๆ นะครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับผมเนาะ แล้วก็มีแนวทางอีกสำนักหนึ่งครับผมเนาะ ซึ่งผมลงคลิปไปแล้วทางช่องพหัสชาแนลครับผมเนาะ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับ เลขวินครับ 4 ตัวครับ 0239 ครับ เลขออกล่างครับ 23 นะครับ เพิ่นให้วิ่งที่ 2 กับ 3 ครับผมเนาะ มาทั้ง 2 ตัวนะครับ แต่ว่าจับคู่ให้ไม่เข้านะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าแม่นครับผมเนาะ วินล่าง 4 ตัวครับผม นี่ครับ งวดนี้นะครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวนะครับ นี่ครับผม เลขวิน 4 ตัวครับ 0369 ครับ 0369 ครับผมเนาะ ล่างเด่น 0 กับ 9 นะครับ ล่างเด่น 0 กับ 9 ครับ จับคู่ครับ 03 06 93 96 นะครับ แคปหน้าจอนะครับผม นี่ครับ โอเคครับผมเนาะมาดูของอาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับ เพิ่นส่งแนวทางมาแล้วครับผมเนาะเลขวิ่งก็ถือว่าแม่นอยู่ครับผม เลขวิ่งไม่พลาดนะครับ ของอาจารย์ รันพนมไพรนะครับ อาจารย์รันพนมไพร นี่ครับผมงวดที่แล้วนะครับ วิ่ง2ล่างครับให้52นะครับผม แล้วก็เลขวิ่งสนามบินน้ำครับให้7ออก79ครับงวดก่อนก็ให้5นะครับออก51นะครับผม นี่ครับ เลขวิ่งแม่นจริงๆเพิ่นว่าครับผม งวดนี้นะครับงวดนี้นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2568นะครับของอาจารย์รันพนมไพรครับบนวิ่ง8ให้85เม็ดเดียวครับล่างวิ่งที่4ครับให้45ตัวเดียวเน้นๆนะครับ เดี๋ยวผมมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ สำหรับใครที่รอเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับรอก่อนนะครับ ถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะนำมาลงให้ FC ทางช่องนะครับผม มาครับ อาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะ นำแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ อาจารย์ รันพนมไพรครับ นำแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับ1 กุมภาพันธ์ 2568ครับ บนวิ่ง8ให้85ล่างวิ่ง4ให้45นะครับ บนครับ เด่นที่8นะครับบนเด่นที่8นะครับ ให้เม็ดเดียวครับ85ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ให้85ครับล่างครับ เด่นที่4ครับล่างเด่นที่4นะครับ ให้มาเม็ดเดียวครับนั่นก็คือครับ45นะครับ45นะครับ นี่ครับผมเนาะก็ถือว่าให้หน่อยคู่มากครับผม น้อยคู่มากนะครับบนตัวเดียวล่างตัวเดียวนะครับนี่ครับงวดที่แล้วให้มาครับ ล่างเด่นที่2นี่ครับ ให้25เลขออก23นะครับเลขวิ่งก็ถือว่าแม่นครับผมเนาะของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ 1/2/68ครับ นี่ครับ โอเคครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม มาแคปหน้าจอนะครับ ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับผมเนาะ แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะถามมาครับผมถามมา พหัส ของเลขวิ่งภูเก็ตได้หรือยัง ยังไม่ได้นะครับ ของภูเก็ตนะครับนี่ครับ วิ่งล่างครับงวดที่แล้วให้มาครับหลัก10ล่างครับ236ครับ เด่นที่3ล่างก็ถือว่าหลัก10ล่างเข้าดีครับผมเนาะแล้วก็วิ่งล่างก็เข้าดีนะครับงวดที่แล้วก็นี่ครับหลัก10ล่าง125นะครับมาทั้ง2ตัวออก51งวดนี้2งวดที่แล้วก็236ครับผมเนาะออก23ครับ ส่วนชุดบนนะครับนี่ครับถ้าชุดเต็มนะครับจะเข้าที่7 9ตรงๆนะครับนี่ครับแต่ว่าเพิ่งจับหลัก3ให้ครับผมเนาะนี่ครับผม ถ้าจับหลัก7ให้จะเข้าที่7 9ตรงๆนะครับรอก่อนนะครับผม โอเคครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับผม แคปหน้าจอครับ กสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สำหรับคนที่ถามมาว่าพหัสตามอาจารย์ต้อยให้หน่อยนะเลขล่างครับผมนี่ครับ เลขติดล่างของอาจารย์ต้อยนะครับ เฉพาะล่างครับ2369เลขออก23นะครับ รอก่อนนะครับผมรอก่อน เอาประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ